ผมได้ยินเสียงพวกเขามาจากทิศใต้ พวกนกทั้งหลาย นกทำสงครามกับสิ่งมีปีกที่ดังสนั่น ผมอยากจะเปลี่ยนตัวเอง เข้ามาอยู่ในร่างพวกประหลาดเหล่านี้ ผมย้ายจิตวิญญาณของผมเพื่อให้พ้นจากการวิวาททั้งหลาย จากเจมส์คาเมรอน คุณคิดว่าโลกนี้ปลอดภัย
Safe.
มันเป็นภาพลวงตา คำโกหกที่ปลอบโยนบอกว่าเพื่อปกป้องคุณ เพลิดเพลินไปกับช่วงเวลาแห่งสันติภาพครั้งสุดท้าย เพราะผมกลับมาแล้ว เพื่อที่จะมีการแก้แค้น สิ่งใดที่คุณจะทำไม่ได้สำหรับครอบครัวคุณ อวตารสอง ให้เสียงภาษาไทยโดย melwastudio